สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอเปิด vlog ที่รีสอร์ทนี้เลยแล้วกันนะคะ คืนนี้ค่ะ จะพักกันรีสอร์ทที่ นี่นะคะ ที่เขาใหญ่ค่ะเดี๋ยว ไปเช็คอินก่อนนะคะ เราไปเช็คอินก่อน ใครที่เคยมารีสอร์ทนี้นะคะจะจำได้แน่นอนว่าที่เช็คอินล็อบบี้หน้าตาเป็นแบบ Atta Khaoyai ค่ะ เป็นรีสอร์ทที่พักที่อยู่ในเครือมุติมายาครีรีมายานะคะ ครั้งที่แล้วเคยพักกันที่มุติมายานะคะ แต่ครั้งนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศมาพักที่อัตตารีสอร์ทบรรยากาศน่ารักน่ารักอีกแบบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมความสวยงามแล้วก็บรรยากาศรอบๆค่ะ จะบอกว่าที่นี่ค่ะในส่วนที่พักแล้วก็ที่เช็คอินล็อบบี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ติดกันนะคะ เราจะต้อง นั่งรถกอล์ฟหรือว่าขับรถไปจอดหน้าที่พักอีกทีหนึ่งซึ่งก็โอเคไม่ไกลประมาณ 300-400 เมตร โอเคเดี๋ยวไปสำรวจในห้องพักกันนะคะ ว่าห้องพักที่นี่สวยขนาดไหน ตอนนี้มาในช่วงเดือนประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็อากาศก็ที่เขาใหญ่ก็โอเค ดีสบายๆแล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเข้าที่พักนะคะ วันนี้เราพักกันที่ตึก4เขาจะมีตึกเป็นตึก1 2 3 4 5 6อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะดูป้ายอย่างนี้ได้ค่ะ ว่าเราอยู่ตึกไหนเดี๋ยว ซูมให้ดูค่ะ นี่เราพักตึกนี้กันนะคะ เขาจะแบ่งเป็นตึก ฝนตกค่ะ เช็คอินก่อน ห้องไหน มันอันนี้ห้อง one bedroom suite อะค่ะ ก็จะเปิดเข้ามามี ตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีขนมมีไมโครเวฟให้ด้วย มีซิงค์ล้างจานค่ะ ห้องพักนะคะ มีทีวีให้2เครื่องเลย ซ้ายขวาดี ในส่วนห้องน้ำหมูห้องกว้างมาก ห้องกว้างมากค่ะ โอเคมีอ่างอาบน้ำด้วย เดี๋ยวไปดูส่วนของระเบียงด้านนอกกันดีกว่า เห็นเขาบอกว่าวิวสวยมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าวิวเป็นอะไร สิ ถูกล็อกไว้อยู่ อ๋อ นี่ค่ะ เขาจะมี daybed ให้ อ๋อ ถึงโรงแรมปั๊บฝนตกปุ๊บ เลยไม่ได้เดินออกไป ถ่ายวอล์กข้างนอกเลยค่ะ ขอให้คืนนี้เย็นๆหน่อยแล้วกันนะคะ ถ้าฝนตก วิวเป็นทะเลสาบ โซฟาเขาค่อนข้างใหญ่มาก พูดเลยสามารถแบบว่า จริงๆพัก3คนก็ได้นะ แบบตรงนี้ทำเป็นที่นอนเสริมอีกทีนึงได้ ตู้เย็นเขาบอกว่าฟรีค่ะ ใน เขามี welcome drink ให้ด้วยเป็นน้ำอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นน้ำอัญชัน welcome drink Atta Khaoyai เนี่ยอยู่ในเครือมุติมายาและคีรีมายา ซึ่งเราเคยพักมุติมายาที่เป็นพูลวิลล่าแล้วเนาะ ใครหลายๆคนคิดว่าเคยพักที่นี่ด้วยถ้ามาเขาใหญ่ก็ถือว่าเป็นที่ฮิต top destination ของเขาใหญ่เลย ทริปนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะมาลองอัตตาบ้างดูว่าเป็นยังไงก็คือห้องพักก็คือดีค่ะ ตกแต่ง ค่อนข้าง modern ทันสมัยนะคะ แล้วก็ ของใช้เนี่ยก็ครบครัน แล้วก็ ห้องเนี่ยกว้างมาก ห้องน้ำก็กว้าง มีอ่างอาบน้ำด้วย ซึ่งทางนี้ชอบมาก ห้องพักที่มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็วิวบรรยากาศมันก็จะเป็นวิวแบบทะเลสาบ แบบสวยๆอะไรเงี้ย แต่เสียดายมาถึงปั๊บฝนตก ฝนตก คือแบบ พอเข้าห้องปั๊บฝนตกเลยแบบเทลงมาก็คือ ตอนแรกเราว่าเราจะไปถ่ายพาไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกเนาะ แต่เดี๋ยวขอเป็นพรุ่งนี้ละกัน พรุ่งนี้เช้าขอให้ฝนไม่ตกเถอะนะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบนอกของอัตตากันนะคะ แล้วก็ไปดูว่าอาหารเช้าที่นี่เห็นเขาบอกว่าไลน์บุฟเฟ่ดีมาก ไปติดตามกันด้วยนะคะ ว่าอาหารเช้าเนี่ย พรุ่งนี้เป็นยังไง ตอนนี้เริ่มหิวค่ะ คิดว่าจะหาอะไรกิน เขามีแบบ เขาก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสนะเนาะเขาก็เลยแบบให้ใช้สแกนเอาค่ะ ดูเมนู room service นี่ทำไมสแกนไม่ติดอ่ะ ติดแล้ว อ๋อโอเค เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นเมนูมาให้นี่ แล้วก็เลือก นี่ กินพิซซ่านะคะ ว่าที่นี่ใช้ได้เปล่า ถ้าเกิดสมมติใครมาพักที่นี่นะ ลองสั่งมาดูเดี๋ยวชิมให้ก่อน แป้งบางค่ะ ใช้ได้อยู่ค่ะ อันนี้ไก่ทอดนะคะ ให้มาเยอะทีเดียวค่ะ 200 บาท ทอดมาแบบร้อนๆเลย ยังกรอบอยู่ เขามีน้ำจิ้มให้ด้วย จิ้มไก่ บอยกินไก่ปะ ไก่ ร้อนๆเลยอ่ะ Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ จะไปทานอาหารเช้ากันแล้ว แต่ว่าเราขอมาดูวิวทะเลสาบก่อน ทะเลสาบแบบว่าวิวสวยมาก เมื่อเช้าเนี่ยมีหมอกด้วย อากาศตอนนี้ก็ อากาศดีเนาะ อากาศเย็นๆ แบบเย็นๆกำลังสบายๆเลยก็คือใส่เสื้อตัวเดียวก็อยู่อะไรเงี้ย เนี่ยใส่ชุดแบบธรรมดาก็ไม่ได้หนาวมาก ที่นี่รีสอร์ทบรรยากาศดีนะคะ ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วย เมื่อคืนหลับสบายเนาะ สบายมากคนเนี้ย สบาย <laughs> สบายสิ ตอนนี้เรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันค่ะ ไปค่ะ อีก2คน ยังไม่ตื่น ทุกห้องแทบจะมีระเบียงนะคะ นี่ ระเบียงจากห้องพักค่ะ ชมวิว จากตรงนี้ สวยทีเดียว อากาศดีมาก เย็นๆ สบายๆ แบบว่าโชคดีอาจจะโชคดีเมื่อวานฝนตก เลยทำให้ได้วันนี้เย็นถูกปะ กำลังเดินไปทานอาหารเช้านะคะ ขอนั่งมุมนี้แล้วกัน ดูห่างไกลคน เขาก็มี อุปกรณ์ให้เราใส่นะคะ ถุงมือ อาหารเช้าเยอะมากที่นี่รายอาหารเช้าเยอะแบบ ตั้งแต่มาเขาใหญ่ไม่เคยเจอรายอาหารเช้าแบบเหมือน5ดาวแบบคือ5ดาวเลยอ่ะ คือมีให้เลือกกินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้โจ๊กใช่ไหมมีโจ๊กกุ้งโจ๊กหมูโจ๊กไก่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็มีพวกอาหารไทยแบบน่ากินรสชาติดูแบบเข้มข้นมีซาลาเปามีติ่มซำมีขนมปังสังขยามีแบบ ผลไม้คือมีครบสลัดผักคือแบบใครที่แบบชอบทานอาหารเช้าเยอะๆอย่างเงี้ยแนะนำมาพักโรงแรมนี้ค่ะ เต็ม10พูดเลยอาหารเช้าที่นี่เลิศมากอีเจ๊ขอบอกเลิศมากจริงโอเคได้เวลาไป ทานอาหารแล้วนะคะเดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารเช้ากันก่อนค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าทานเมนูอะไรบ้างเนาะ เริ่มกินอะไรก่อนดีวะ แกงเขียวหวานดูน่ากินแบบเวอร์ แกงเขียวหวานอร่อยมาก แกงเขียวหวานอร่อย เข้มข้นมากเพื่อน อร่อยสุด ปาท่องโก๋ จิ้มสังขยา อร่อยด้วยปาท่องโก๋ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ อาหารเช้าที่นี่ดีมากเต็ม10 10 10พูดเลยต้องมา ทุกคนตอนนี้พามาคาเฟ่ใกล้ๆกับตัวโรงแรมอัตตานะคะห่างจากอัตตาเขาใหญ่เนี่ย5 นาทีเองมันชื่อว่าร้านคาเฟ่ within Cafe นี่เลย อยู่ข้างหลังนี่เอง เป็นคาเฟ่แบบแนวมีหินหินด้วยเนาะ นี่ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปต้องมาค่ะ อันนี้เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ ฝั่งขวานี้ สวยดีให้อารมณ์แบบยุโรปยุโรปนิดนึง แบบแนว Stone Age นะคะ ตอนนี้เราไปเข้าไปส่วนคาเฟ่กันก่อนดีกว่า เขาให้ทางเราสแกนเมนูนะคะ แล้วก็จะสแกนเข้าไป ปุ๊บ แล้วจะโผล่ออกมาเป็นเมนู เธอดูเมนูยัง นี่นะคะ ไม่รู้ซูมเห็นหรือเปล่าราคาเครื่องดื่มค่ะ ก็จะอยู่หลักร้อยต้นๆ 80-90 ค่ะ นี่ non coffee ก็จะอยู่ราคา100กว่า 80 ถึง 100 กว่า ราคากาแฟก็ไม่ได้แรงมากค่ะ อันนี้เป็นราคาเครื่องดื่มค่ะ ก็จะอยู่แก้ว 70 80 100 120 พอเราสั่งกาแฟเสร็จนะคะ เขาก็จะให้ สัญญาณ รอเรียกค่ะ รอรับนะคะอันนี้ หมายถึงลงทุนเครื่องเนี้ยนะ 700,000 บาท จริงเหรอ โอ้ my god แพงมากค่ะ
มันต้องมีตัว
รับสัญญาณค่ะ
รับอะ
โอ้โห นี่ต้อง เงินหนาพอนะคะ ที่สามารถจะ
โอ้ยไปดูเครื่องกาแฟดิ
ไอ้นี่ได้
ทั้งบาร์เครื่องบดมือไม่ใช้อัน
ร้านนี้นะคะ มีคนคอมเมนต์ว่า
อันแค่เนี้ยค่ะทุกคน
แค่บาร์อย่างเดียว2 ล้าน บาร์อย่างเดียว2 ล้าน เครื่องบด10,000จริงเหรอ
อะ
โห
เครื่องบดมือเครื่องบดมือเล็กๆอะ
โอ้โห ร้านนี้ลงทุนค่ะ ก็ยอมจ่ายนะคะ ราคานี้
เครื่องบดตัวใหญ่ก็
ถือว่าเป็นประสบการณ์
แสนสามแสน
เครื่องบดตัวใหญ่ก็เป็นแสนแล้ว แค่บาร์อย่างเดียว2 ล้าน เครื่อง espresso machine เขาเป็นแบบ
เป็นแบบ countertop
countertop เลยนะคะ โอ้
น่าจะ700,000ถ้าจะไม่ผิด
โห ตายแล้ว
ครับ
โอเค ราคากาแฟไม่แพงอะค่ะสำหรับ คิดว่าลงทุนในร้านเนี้ย
อันนี้ช่วยดูข้างหลังมันด้วย
ดูแล้วนะหินเท่าไหร่อะหินอะ <laughs> หินนี้ก็แพงนะ <laughs> โอ้ย
เป็นซูเน่
เป็น Stone Age ใช่ น่าจะใช่
กระเจี๊ยบเออ
เจฟโซดาค่ะ นี่ และนี้เป็นอะไร ลาเต้
น่าจะลาเต้
ในลาเต้ แล้วก็ของเราก็คือ
ใช่เพราะว่า
โฮจิชะร้อนค่ะ
ไอ้แมรี่มีอะไรนั่นมัน
แล้วก็บราวนี่ ทุกคน ก่อนกลับกรุงเทพพามาแวะร้านหนึ่งค่ะ เป็นร้านไอศครีมนะคะ ชื่อร้านว่าบาร์ไอติมณหัวหิน แต่จริงๆเราอยู่เขาใหญ่ เพราะว่า เขาย้ายกลับมาที่บ้านค่ะ เป็นบ้านเกิดของเขาเขาก็เลยย้ายจากหัวหินมาเขาใหญ่และยังใช้ชื่อเดิมเพราะว่าฐานลูกค้าส่วนใหญ่รู้จักเขาว่าในนามบาร์ไอติมณหัวหินนั่นเอง เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันนะคะ ว่าแล้วก็ไปดูค่ะ เขาบอกว่าไอติมเขาเนี่ยมีหลายรสชาติให้เลือกเยอะมากแบบรสชาติแปลกๆด้วย เดี๋ยวลองชิมนะคะ ว่ารสชาติไหนจะโดนใจเน็ตกันแน่ โอ้ยไอติมเยอะมากเลยอะ มีอะโวคาโดกะทิน้อยหน่าค่ะ มีรสชาติแปลกๆไหมคะโอ้โห ไอศครีมส้มตำส้มตำปูปลาร้าลาบไอศครีมหมี่โคราชไอศครีมหม่าล่า เฮ้ยเดี๋ยวขอลองชิมดีกว่าไม่เคยกินไอติมรสชาติอาหารไทย ว่าจะเป็นยังไง นี่คือไอศครีมส้มตำปูปลาร้าค่ะ จะบอกว่ากลิ่นปลาร้าออกมาก ดมแล้วกลิ่นปลาร้าเลยอะ ไหนลองชิมก่อน โอ้ my god เหมือนกินส้มตำปลาร้า เฮ้ยมันแบบ เฮ้ยเหมือนกิน ส้มตำปลาร้าเย็นๆอะ เฮ้ยรสชาติเขาทำได้แบบ ไอ้นี้มากเลยอะพูดไม่ออกกันลองมาชิมกันนะคะ อันนี้รสลาบ มีกลิ่นข้าวคั่วด้วยอะ แบบว่า เฮ้ยลาบแบบ ลาบเลยอะ <laughs> ไม่เคยกินไอติมแบบนั้น โอเคถือว่าเขาทำได้ดีนะ รสชาติแบบคือเป็นรสชาติอาหารจริงๆเช่นลาบก็คือกินรู้ว่าลาบส้มตำคือส้มตำอะ แปลกดีค่ะไว้ลองมาชิมกันนะคะ มะยมพริกเกลืออร่อยนะ แบบ กินแล้วสดชื่นดีอะแบบเปรี้ยวๆอะ อ่ะ ของเธออะ โดยรวมรสชาติไอติมร้านนี้อร่อยนะคะแล้วก็มีให้เลือกเยอะมากยังไงถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนผ่านมาเที่ยวเขาใหญ่นะคะแล้วหาร้านไอศครีมอร่อยอร่อยเด็ดๆนะคะแนะนำมาร้านนี้เลยค่ะบาร์ไอติมณหัวหินค่ะราคาไม่แพงด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ vlog หน้านะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย